เอาพี่น้องผม กับทีมงานของเฮา ต้มกันว่าห้อมสีเปียพี่น้องผมผ้าขี้ริ้ว เออผ้าขี้ริ้วอาจารย์บุญพ่อใหญ่สอ พอดิษเพื่อนๆของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม อืม
จ้าจ้า
นี่แหละอยู่ผู้เดียวพอไส้
จ้าจ้า
ครับพอไส้อยู่ผู้เดียว เฮียนซ่านสีมันสะอาดสะอาดก็บ่มีดอก เตียงก็บ่กวาด ปานนั้นล่ะทำท่าสะอาดว่าซั่น
น้องเบิ่ง
เอาเข้าไป ผมสิถ่ายทางนอกเขาไปตั้งใจกินรวดเพราะยี่น้องคันสิไปเฮ็ดงานนั่น
อ๋อ
คนนี้เด้อบ่ดิได้คนซ้ำบ่นั่น
โควิดบ่มานำ
ไปซื้อเราอยู่ ซื้อเราให้ผู้ใดบ่มีอีกคนหนึงผมเลยบ่เอิ้นซื่อๆนี่
เบิดอยู่หั่น
อืม ถือแบ่งร้อยกับแบ่งเศร้านั่นเด้ไป อืม
บ่นัว บ่นัว
บ่นัว โอ้ยที่มึง
จาง
แกงว่าซั่นมีมันมันเข้มอยู่
จางเจียว
แต่เก่า จางว่าซั่นว่าเข้ม
โอ้ยเข้มอยู่หรอกพอดีว่าละ
เอาบักแนวใส่บ่บักแนวใส่บ่ ใส่บักแนว
พอดีแล้วกันใส่เข้มกว่านี้มันก็สิบ่เข้มโพดติ
ใส่บักแนวอยู่บ่
ฮะ
เฮ้ยบ่น่าเลยบ่ผม
แก้ว
ผม
แก้วสมดินะเอา
เจียวสมเจียวบ่
เดี๋ยวเข้าไป ใส่เข้าไป
เอาพี่น้องผม อืม
เย่เข้าไป
เอากิน
เอา
ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วต้มใส่เครื่องเทศหอมๆซอยจูกินกับบังสองเศร้าพี่น้อง ปาดซะก่อน มันเป็นจังใดเย็นนี่
หยาบอยู่ติ
ต้มใส่สมุนไพร
ใส่มุนไพรที่มันเข้าไป บุรพาก็ใส่
อืม
หอม
แก้วเอา แต่ว่า หอมเครื่องเทศดี
อ้วนตาบ่ไหวเมีย
เนี่ยแล้วไป
เนี่ยเนี่ยโซ
มากุ้มกูเตี้ยมาเช้าไว้กิน <laughs> ไม่กินนี่ได้ก็ทันมาเลย อ่ามันเลยไปเลย
เราบ่พากันเฮ็ดกินโลดนะของหมู่นี้มัน
เอาไปแล้ว
บ่จำเป็นต้องทาคันคือสิกินก็กินโลด
เอาบ่ดิ้งบ่อนจอดเอ้ย
เออบ่จำเป็นต้องทาแม่พอดีเออ
น้องจอดบ่น จอดง่วงหาบ่เห็นบัด
คือคือบ่ต้องทาครับคันโอ้ยมันช่วงบ่คือกินโลดเฮาท่านกินเลยครับบ่
ยังมีเหตุการณ์จำจำเป็นกันตายที่ เรากวงเลย
แม่น กินได้เลยบ่เป็นหยังบ่ต้องทากัน
มาเราไปเอิ้นผู้นี้เนี่ย
คันเป็นช่วงมาซาแสดงว่าบ่ว่างแล้ววันพอก็คือจัดการได้เลยนะ
ตอนนี้เนี่ยวันนี้
ถ้าจิตั้งกล้องกินกับ หนุ่มไผ เอฟ ซี ถามหากะ มักเข้าป่าหาเห็ดช่วงนี้เข้าตาป่าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นยามเขาถ่ายคลิปบ่พอบ่ว่างบ่ต้องคิดไปต่างๆนานา เอฟ ซี นี่ฮู้ดีฮู้ดีเด้พ่อใหญ่ซอค่อยบอกให้
เห็นยังเกิด
นี่นี่ เอาพิเศษให้
เฮ้ยครับ
ฮะ
เห็นยังเกิด
เย็นนี่บ่
คนขึ้นไปเลย
เฮ็ด เฮ็ดทานเด้อเฮ็ดทานนี่หลายก็หมู่ตอนนี้ก็มีเฮ็ดก็ปลาปลายกับเฮ็ดละโงกพอดี เฮ็ดบวกอยากเศร้าแล้ว
อืมไม่ปวดไม่ปวด
เฮ็ดบวกอืม
ตรงคน
อืมแก้วพอดีครับบาน
อยากได้เนาะเห็น เห็นแล้วนะโม
เก็บไปดี
ฮะ
เนาะ
งามงาม
อืม
เอียนลูกที่เรียกลูกไม่ต้องมาไปกับผู้อีนกก็ได้ได้ดี
โอ้ยได้แล้วก็กิน
มันเหลือก็กินมันเนาะ ทางพี่น้องมันหลายอยู่ตายเนี่ย ทำไมไม่จอน เออ
นี่นก
นอกเป็นยาง ก็บ่เกินนั่นน่ะว่าดงโนหาเข้าไปหันในหัน
จัก จักป้าได้บ่
ว่าใหญ่
จักป้าได้บ่จัก
เลาะพวงหน้าบักคิดหน้า
อ่ะพิเศษ
แล้วจะมองผีเป็นยางมองเสียงคนเดี๋ยว
อิหยังอีก
โน่น
ถามหาแต่ผีเนาะเพื่อที่พ่อผีเสียบ่อย่าบอกเด้อว่าพ่อพ่อนั
พ่อ พ่อพ่อ่
นเออ
เดี๋ยวพอดีเป็นเดี๋ยวพอดีเป็นผัว
เออ หยังคือวางล่ะ
เอ้า
มีเหตุอันควรอีหยังร้องเว้าให้น้องหลานฟัง
ไปเรื่อยไม่ไปเรื่อยไม่เมื่อ ฝนตก มันคือมาเจ้า
อืม
ว่าพวกว่าว่าต้องขาว ต้องขาวพอดีเลย
อืม
มาเห็นมาเห็นกับไฟพื้นกับตุ๊กตาได้มอง
อืม
เคยยินว่ามองเสียงผีผีเสียงคนอยู่หั่น น่าจาน จานยังก็เป็นพ่อ
เดี๋ยวครับ มา
เรือบ่ได้มื้อนั้น
กินมา ไป
เลยขึ้นไปนอนข้างหน้า
เดี๋ยวไปปลูกนี่
ก็บอกอยู่ดิผมก็ได้
มาก่อน หาโมงเดี๋ยวเอาไปส่งจะเข้าอยู่
ลูกหลานมาเลยไม่เลยยัง ขอพักผ่อน
อืมไปรถไปรถไปมาเบิกค่าน้ำหมอกน้ำมันเอา
บ่ได้มารถบ่ยัง พอจะเสือบ่ล่ะบุญไปนอนอยู่เกยทางตะวันออก
ไปข่อยมันบ่มีเวลาไปนำเจ้าอยู่แล้ว
เป็นผู้หญิงมาดิหน้าตาดีจัง
นี่ ผีผู้สาวสิเอาเป็นผัวว่าซั่นพี่น้องลองเบิ่งเอาโลดกับหัวหน้าทีมงานข่อย
มานี่มักที่เอาที่เอาไปอยู่นำเป็นผัวเป็นหยัง ผ่านว่าโอ้ยเขามีเมียแล้วตอนนี้ก็เมียแล้ว
มันเป็นเรื่องเอาถามอีหลีมันเป็นเรื่องเป็นราวปานนั้นบ่พอดีเอาเรื่องจริงดิ
ผ่านนั่นนี่ พูดได้ง่ายมั้งน่ะเขาเบิดบักเต้
มีพยานมีพยานบ่
นายมี บักเบิดบักเต้บักนายถามรถเด้อ มาดิมันก็ยังบ่ไปอยู่บ่มัก
อืม
มักเจ้าเจ้าเจ้า ผู้นี้เลยเตะ
สิเอาแต่พอดีผู้เดียว
บ่ไปบ่ เตะนี่ ผู้นี้เลยเตะเตะปุ๊บบาดเตะขึ้นท้องฟ้าบ่คนนั้นไงบ่
ครับ
วาดภาพเห็นไหมเขาแชร์ลงมามาถือขอบแป้น
ครับ
ความรู้สึกมันเกิดขึ้นนี่บัดสะดุ้งเขาบ่ได้หูเมียว่าปึ๊ก
ครับ
เตะนะ
อืม
เขาหูเมียดิเขาก็บ่เสียบ เอาไปยังเอา
อันอันอันนี้เขาไปพ่อเนี่ยป้าคือฝันนี่เอาตามตรงเลย
ฟัน
โอ้ฝันมันสิออกลูกฝันเครื่องรับเครื่องตื่นบ่นี่เอาถามก่อนเครื่องรับเครื่องตื่นบ่
โอ้ยฟัน ประมาณนั้น
เออขันเครื่องรับเครื่อง
ท่วมท่วม
ขันเครื่องรับเครื่องตื่นมันเป็นไปได้ถ้าเฮารับเรื่องเขาฝันก็คือฝันน่ะนะ
หนีง่ายบัด นอนลงอีกนี่
เสด็จบ่บาดเจ้าของเสด็จบ่
เรื่อยแล้วเจ็บเนาะเจ็บมาแข็งเจ็บก็แข็งก็แข็ง
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ เตะผีแม่นบ่
เตะผีเจ้าว่าเตะขึ้นท้องฟ้า
เตะก็ต้องว่าอีก
คันฝันว่าได้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดอีหลีนี่บ่ดี
อืม ครับ
คันฝันว่าได้เตะคือเตะฝันว่าได้ตีคือตีกำปั้นโศกไว้โลดนะ
อีพอปางไปยังไดเตะตู้เกินว่าขาสิหักได้หมู่ก็ได้แล่นขึ้นไปถึงเฮียน โจรขึ้นเฮียนว่าซั่นเรา
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อง นี่ก็อยู่กับแม่บางเนียงบางเนียงบ้านเกิด
อ่า
เผาท่าหน้าน้องดำนี่แหละเจ้าหน้าเถียงเก่าๆซะมันก็ นอนอยู่เสากลางเสาก็เก่าต้น อันนี้ก็หมาดำที่กัน หมาดำนี่เลย
หมา หมาดำเขาว่าเป็นปอบ
เออ
ถ้าหมาดำเขาว่าเป็นปอบเลยพอดี
เอาก็ ยายเป้าก็ม่านบางเนียงเนาะเอ้ย แลบลิ้นน้ำลายเฮ้ยโยนโยนไปหาทาง
เออ ฮะ
หรือวันนี้ก็เตะเตะมา ก็ไปถือเสาเสากลางเงินถึงหน้าต้องหูเมีย
จิตจิต
ยายปางเตะตู้ได้เข้าโรงพยาบาล
มาเรื่องเดิมเรื่องที่แรก
ครับ
เสียบไปอีนี่นี่
เสียไป
นี่ฝันไปดีกว่า
อืม
นี่
อืม
ลูกสีมีนางแอนเลยจี
อืม
คนทางเส้นเก่ามันเลิกบ่มันซอมบ่
ครับ ครับ
ลักษณะนั้นล่ะ บ่เล็กน้อยอยู่อยู่เทิงเอาอยู่ทางลุม โดดลงมาจากที่สูง กอดข้อที่บ้าวเลยบ่ ทิศ ทิศเออเอาที่บ้านเออลิ้นดันมันกอดข้อนะเล็กน้อย
ครับ ครับ
โอ้ยถีบอยู่ไหนก็บ่ไป หมอนี่ว่าอีก มาทางต่ำนี่หมอนี่บ้านอยู่พื้นธรรมดา มากอดขา
อืม
ล็อก นี่เลยเอ
อืม
อนี่เอไปเลยอันนี้เขาเปิดฟ้าอ้าเขาไปปลูกเขาบอกนาย
อืม
แกล้งมาเจ้าของใหม่อยู่ไปแบกใหม่
อืม
เด้อกินเขาเด้อบัดนี้
นี่แอ
อืม
ซื้อเรา
เขาเด้อบัดนี้
เสียงมาอยู่เจ็ดมือ
เสียงไผ
เสียงพ่อแอไปเท่าไหร่
เจ็ดมืออยู่ในป่าน่ะ
อยู่ในป่าบ่กินข้าวกินน้ำพี่น้องป้องไปไปหาเห็นอยู่ นกกดอย่างนี้ใจไม่ยังหัวนี่
ครับ
เมื่อนั้นเมื่อ เมื่อเราได้ออกมามันไปหาพี่น้องอยู่อุบล มันบ่อยู่
อ่า
มีลูกสองคนผู้ชาย กับมันมาเห็นพอดีแม่ว่าเอา ผู้ชายสองคนลูกลูกมันสองคนอยู่เอาลูกให้มันนะ หน้าผู้มันมองหน้าพวกผมนะ
คือว่าจังซั่น ว่ามัน
ไม่
มันน่าคิดอยู่เด้คันแนวนี้ กรณีนี้น่าคิด
โอ้บ่เชื่ออย่าลบหลู่
โอ้ผมบ่ลบหลู่แต่ว่า
มอง ผีเป็นอย่างผีเสียงคน
ผมบ่ไอ้นี่เด้
ไอ้เจ้าอยู่คน อยู่จิตแข็งเถอะ จิต แข็งบ่เอาพวกผู้นายพวก ผู้หมายพวกตายไปนี่บ่มาเกี่ยวของบ่มาฝันบ่มาหา
ครับ
นอนอยู่หน้าผู้นาย รีผีบ่ไฟบ่มีปืนบ่มี ฝันเกี่ยวกับบ่ฝัน
แซ่บแซ่บลึกเข้าไป
ผีเป็นอย่างอยู่เนี่ยหน้าดอนหน้าดอนหน้าอยู่เนาะ
ดอนเสียมใหญ่
ไปมาก็บ่มีหยัง เออไปเจอไปเจออยู่หั่นล่ะบัดนี้มองเก่า
ดอนเสียมใหญ่
ถัดไปอยู่หน่อยแต่ว่าเรื่องเก่าเอาเก่าเคยเรียนไม่ปีนลงไปก็จุดเลยผู้นี้ก็บักเบียร์ซะ บักดาวซะบักเนงซะซี่ซะเออบักควัน ได้เงินก็ไปเฮ็ดมันแล้วนะ
ปล่อยไปขับไก่
เขาบ่ได้เห็นไฟไฟลุกขึ้น
บอก ก็บอก
วันนี้เอานะเขาเฮ็ดฝากแบบเฮ็ด
ว่าตำรวจเจ้าหน้าที่
แขกเขาเฮ็ดแขกเราอยู่แถวปากไก่เนาะอิสลามเขาเฮ็ดอัน อันนี้บ่มีดำนี่
หามเลยล่ะทางพวงกันเนาะ บ่เบียบ่เบียอยู่คน
แล่นบาดนี่
บ่แล้วหามเลย
เลียนไม่ถึงแล่น
หามเลยล่ะนี่ บ่ ก่อนก็บ่เนียงที่ ได้จานได้เลยเครื่องมันของบ่ตูนบ่ตูนก็บักดาวออกหน้าที่ผมก็เบียร์ที่ห้ามเครื่อง
คนอยู่ป่าดูมันก็ต้องเห็นผีดูมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
มองบ่ดี ถือว่า
จับจับ เย่เย่แล้วหมดเลย
ก็นี่แหละตอนเราไปยิงหนู
โอ้เห็นแล้ว
อะไรคือ
เพิ่นสั้นโว้หนูตุ่มรอดบ้ามีบ่สนแล้วบ้ามีโดดเข้าไปได้ดอนเลยดอนผู้ตา แต่ว่าพอดิดแลนแล้วจักแลนไปยังยังงงอยู่
คนเก่า
เพิ่นแล่นแล้ว
ย่างเก่า
ป้นตูปูน่ะมองไฟไปห่างบ่วงเราได้อยู่ตรงตูปูน่ะ <laughs> พอดิดแลนเนาะ ข่อยบ่สนแล้วข่อยบ่ฮู้เนาะว่าว่าอีหยังมันกระโดดเข้าไปกองเขาเลย
คนหัว
ผมสันนิษฐานมาตั้งแต่พุ่นเท่าอยู่นี่ยิ่งตาแมงมุม
ขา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  บ่แม่
เว้ยแมงมุม
อันนี้มัน
แต่ว่ากวางเขามุนอยู่เลย
ตาหนูเขาเป่า
กวางเขามูลอยู่
เขา ผมย่างไปบ่ฮอดเป่า
มุม
บ่
ใจมันมุม
ตาม
มันเนี่ยแล้ว
ตาช่วงตามคมนี่เถอะ
เออ
ตาคม
อืมมาคุณแม่กินข้าว
ใจได้แล้ว
แล้วหยังล่ะนั่น
อันคู่มือนี่
ข้าวเจี้ย
ผมสิบ่เถียง
อืมมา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 ครับไอ้ปลาจีริ้วต้ม
ผมเถียง ผมบอกเลยว่าอย่าไปเอาอย่าไปหาอย่าไปวนเอาเลยพูดจา
เอาอยู่แล้วผมขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่กระตามด้วยนะครับคุณเมธาของเฮาตอนรับสมัยชิงไหม พอกันกินหนาอีพี่หนาต้องกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะกินง่ายเหมือนกันแซ่บๆหนึ่งเขาเป้าไฟลุกขึ้นมาเฮาก็กินข้าวกินน้ำกัน อืมบ่แซ่บป่วยล่ะคันปานนี่แม่นบ่คุณแม่อืม เอาขอบคุณครับสวัสดีครับตุ่มโฮมพี่น้องผมนี่แหละอีสานบ้านเฮามันเป็นแนวนี่แหละพี่น้องหาการแพร่การขอบคุณครับสวัสดีครับ